สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อนี้ก็มี กระบือเข้าสนามประมาณสิบกว่าตัวนะครับบรรยากาศก็ ซบเซาจักหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ใน หอยนะครับจาก นะครับ ทางข้างล่างกันขึ้นมานะครับ พอสมควรนะครับ เด็กหน่อยสี่พันเก้า สี่พันเก้าอ่ะสัน เมื่อนี้ ในห้อยทั้งมุกดาหารก็ขึ้นมาหลายนะครับ เอามื่อนี้ก็ช่วงนี้ก็เช็คราคาให้นะครับ อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวรอ สถานการณ์ดีขึ้นอยู่นะเดี๋ยวปลายเดือนนะครับลองเบิ่งกันปลายเดือนตลาดเปิดไอ้บอนะครับ ช่วงนี้ อยู่ ทางตอนล่างก็ตึงเครียดอีกแล้วนะ นะเรื่องโรคระบาดเรื่องตึงเครียดอีกแล้วนะครับ ชายแดน เด็กนิดหน่อยก็ ห้าพัน ครับห้าหกพัน เงียบนะครับ ในห้อยก็เทียบบ่ซื้อกันเนี่ยนะครับในห้อยกับ บ่ต่อราคากันเนี่ย กำลังลงมานะครับ ในห่างไงก็ลง ไป ไปฟังนะจอบฟังกันนะ <laughs> เขาเจ้าต่อราคากันวะ เขาเจ้าให้ราคากันจักบาท นะ นี่ เขาไม่ สามตัว บรรยากาศก็เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นให้ราคากันไป เปิดราคาบ่ อืม อืม เก้าพันสันตัวน้อย เก้าพัน โอ้ยหลอดหมื่น ลงนะครับ ราคาควายช่วงนี้ลงนะครับ ราคาอ่ะอันนั้นสี่พันห้าเด็กน้อยๆสี่พันห้า สามพัน <laughs> ให้สามพันนะ ราคาลง นะครับ ภาพรวมราคาลงเป็นหมื่นนะครับ ร้อยใหญ่ราคาอ่อนนะครับ ราคาลงเป็นหมื่น ซื้อน้อยๆเอาห่างเวียดให้จักบาท ห่างเวียดให้จักบาท เอาเวียดนามวางไหนเวียดนาม ช่วงนี้ก็ย่างเล่นไปกันนะครับ เดี๋ยวให้สถานการณ์ นะครับกลับสู่สภาวะปกติยามใดก็ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ปลายเดือนก่อนนะครับแต่ปลายเดือน เดี๋ยวรอ เอ่อโซนยโสเปิดนะครับตลาดยโสเปิดเดี๋ยวแอดมินขอเบอร์ให้นะครับ สี่พันห้า เปิดมาสี่พันห้านะครับ อืมให้สามพัน ในห่างใหญ่มัน ครับ <laughs> เอาโอ้ขาดแห้งหลายเล็กน้อยๆ <laughs> อืม เอา ข้างนี้เพิ่นวางเด้ <laughs> ไปใส่ครับมื้ออื่น
มื้ออื่นนอนหัวมื้ออื่นเนี่ย ตลาดทั้งตลาดใส่มื้ออื่น
ครับ มื้ออื่นว่ามีอยู่ป่าสักบ่ นิคมคำสร้อย
โอ้ปลาสักปลาสักควายมันเข้าบ่หลาย
อืม
แต่ว่างัวก็ธรรมดา
อืม
แต่ว่าก็ซื้อกันดีเดะ
อ๋อเพราะว่าผมบ่เคยไปผมว่าลองไปเบิ่ง
ปลาสัก ไปไป
ว่าสิ
ไปกับม่วนเนาะปลาสักมัน
<laughs>
คือแบบว่ามันกันเองเดะ
ครับ
อยู่หั้น
ว่าผม
ไปอยู่
เดี๋ยวสิลองไปเบิ่งอยู่ว่า วันอังคารมันเปิดสามมื้อนี่ไปยามใด
แม่นสามมื้อ
อังคารพฤหัสเสาร์
แม่น แต่ว่าวันเสาร์มันยังมันจั่งจั่งจั่งสู้กันดี
วันวันเสาร์ผมลงร้อยเอ็ด เพราะว่ามันมัน
แม่นแล้วร้อยบ้านมันร้อยเอ็ดปิดบ่นั่นน่ะ
บ่ปิดเดะครับประกาศแล้วเพิ่นว่าเปิดปกติ
ประกาศแล้วแม่นบ่ เปิดปกติแม่นบ่
อ่าแม่นครับ
บ่บ่บ่ได้โทรหาเจ้าเพราะว่าโทรหาไอ้ความโทรหาลูกพี่ว่าว่าก็เลยว่าโอ๊ยบ่โทรก็ได้ดอกซั่นเนาะเลยว่า
กำลังหาอยู่แต่ว่าวันศุกร์บ่ทันมีวันศุกร์บ่มีมีหม้องลงอยู่
บ่
ครับ
มันสูงมันมีหม้องลงแม่นบ่
ครับเพราะว่าตลาดใหม่เขาว่าสิเปิดหม้องแยกวาปีนี่ก็เลื่อนไปวันที่สิบเก้าพู้น ตลาดใหม่เขาเจ้าสิเปิดอยู่
อืม อืม
ยังหาหม้องวันศุกร์บ่ทันได้อยู่
เพราะว่าอั่นไว้โทรหาเด้ ที่แรกไว้โทรหาเจ้าล่ะก็เลยว่าห้วยโทรหาลูกพี่ <laughs> ว่าไปจังได๋ผู้อยู่ผู้ไปดูแล้วดอก
วน
ว่าว่ามันอยู่พุ่นเป็นไดอยู่อั่นตลาดนี่ไหมกุดหว้าไหม
คิดว่าก็
มันตลาดใหญ่บ่ ข้อยบ่เคยไปเดะ
ทุกมื้อนี้ก็บ่ค่อยหลายปานใดครับแต่ว่าก็พอมีพอได้อยู่
บ่
หลายกว่า หนองพอกประมาณสองเท่านี่แหละ แต่ว่างัวก็พอๆกัน
ถ้วยนี่บ่
งัวงัวน้อยกว่าแต่ว่าควายก็หลายอยู่
เออมันก็ยังดีอยู่เออมันยังสูสี
ควายหลายอยู่ พฤหัสเปิดพฤหัส
มันพฤหัสแม่นบ่
ครับ เปิดพฤหัส
ว่าจั่งใดนายเอาบ่ ฮะ
<laughs> อืมครับ อืม แม่ลูก ซาวห้ามาให้ นะครับ แม่ลูกสาว อืม <laughs> เอา เริ่มเข้ามาหลายแล้วนะครับ เออ อืม กำลังให้ราคากันอยู่นะครับ อืม แม่ลูก สามหมื่นพัน นะครับ
เอาพ่อมาซื้อให้แน่นี่หมื่นสองนี่ มาซื้อให้แน่นี่หมื่นสองนี่
<laughs> โอ้บอกผูใหญ่ๆนะครับสูงร้อยสามร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบสิบสองว่าจะได้ <laughs>
เอาพ่อ เจ้าไปซื้อควายน้ำผู้ใดอยู่ดิ น้ำไปใส่บ่
สามตัวเศร้าเปีย สามตัว ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าตัวหนึ่งนะครับ แม่ใหญ่ตัวหนึ่ง เอา สามตัวเศร้าเปียดว่าถึงหมื่น แม่ลูกสามหมื่นสามโอ้ย ครับ แม่ลูกสามหมื่นสามสูงร้อยสามห้าบวกนะครับ โคม แต่เก่าเนี่ยหาหมื่นกว่าสี่หมื่นห้าห้าหมื่น <laughs> โอ้ ลงคักนะ แม่ลูก นะครับ ร้อยนี่แต่เก่า สี่สิบห้าแม่ลูก บรรยากาศเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเอื่อยๆนะครับพอได้เปลี่ยนมือกันอยู่ในทางนั้นเพิ่นจ่ายเงินกันแล้วนะครับ พอได้เล่มกันนะครับ ได้เล่มกันอยู่ เด็กน้อยๆเด็กน้อยๆตัวละสามพันสี่พันพอได้เล่มกันนะครับ ช่วงนี้ก็ ทางกระบือก็อดเอาแล้วนะครับเพราะว่ามันดิ่งแห้งนะครับ สต็อกเก่านี่นะครับ มันเริ่มลงตั้งแต่วันวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ ยาวเลยนะเสาร์อาทิตย์จันทร์ก็ดิ่งลงอีกนะครับ ปรับลงทีเดียวเป็นหมื่นนะครับ ร้อยใหญ่ๆปรับลงทีเดียวหวบเลยนะครับ ไปงามสามหมื่นหาจูงยางอ้อมสนามมันมีคนต่อราคา เอ้ย มีโคมใหญ่โคมเดียวหนึ่งสามหมื่น มีของใหญ่เข้าสนาม นะครับ มีได้เป็นได้ได้กันมัน โอ้มันได้กันหรอบ่ เวียดนามเหมือน บักใหญ่มาเนี่ยครับ ครับ
ครับเอาเปลี่ยนเอาด้วยจาน นั่นแล้วนี่ขึ้นรถอ่ะ
นี่ ในห้อยทางยโสก็ขึ้นมาหลายนะครับ
ฮะ จะไปบวชให้กัน
โอ้ย
เอาแม่นตัวมันบอกว่าคนโพพันหาไม่ต้องออกไปไม่เขาก็น้ำเสียกับพันหาเนาะ
บ่เอานะบวช
ก็จะได้บวชให้กันต้นว่าแฟนมาห่างเดียว
สองพันหาไปลง
พันหาว่าหนนะ ที่เจ้าไปให้พวกอันนี้ เต็มเดินวัด แต่สั้นหลักว่าจะเศร้าซื้อโดนควายนั่นเจ้าเศร้าซื้อมันซื้อบ่เป็นเจ้าสิไปหา
อืม อันว่ากูหน่อย ว่ากูหน่อยห้าพัน
เด้อครับนี่นายห้อยเพิ่นมากดผม
<laughs>
เพิ่นชอบซื้อผมก็บ่ซื้อให้ผมไป
เออ ครับ อืม
เอาสำหรับเจ้าเอาสี่พันเจ็ดเอา ไปสิขายให้เจ้า
เจ้าสิไปขายเจ้าจะ
อ๋อผู้ชมเริ่มมาแน่นแล้วนะครับแน่นแล้วนะครับ
ปนัจจานเจ้าจะขายเฮ็ดหยัง พันสี่พันมันถือโพด
เอออ้ายเจ้าของเนาะเฮ็ด
พอได้
ยังไงอ้ายเจ้าของได้
พอได้ต่อราคากันอยู่นะครับ
แต่ว่าเมียก็จะซื้อให้หรอกสี่พันน่ะนะ
ครับ รอยใหญ่อยากนิ่งจักหน่อยนะครับแต่ว่ารอยน้อยพอได้ต่อพอได้เล็มกันอยู่นะครับ
มันยามบ่อยากให้นะก็ตอดเอาตอดเอา
อืม ครับเพิ่นสิเอาผู้น้อยมาห้าพัน
น้ำน้ำไอ้ผู้เดียวได้
ห้าพัน
ถึงโลละแปดสิบบาท
โอ้ยเฮ็ดหกพันน่ะบ่
บาทสิ้นแล้วที่โลละแปดสิบบาทเด็ดถ้าสิ้นนี่เลย
อืม
ได้จังไดมันก็ได้ที่สี่สิบห้าสิบโล ห้าร้อยจะเอาว่ากันเจ้าสิเอาเอา เฮ้ยห้าร้อยก็ซื้อโลก็ยัง
อืม
เจ้าอย่าซื้อแล้วมาซื้อเจ้าอย่าซื้อแล้วมาซื้อ
เฮ้ยบ่เหลือเอาของเขานี่
อืม อ่า ครับ เอาเวียดนามซื้อควายใหญ่มาให้จักบาท ให้จักบาทเวียดนามให้จักบาท
เรื่องดีอยู่เนาะ แม่นบ่
พ่อใหญ่สมซื้อน้ำพ่อใหญ่กล่อง พวง พ่อใหญ่สมซื้อน้ำพ่อใหญ่กล่อง
ห่างเวียดกำลังให้ราคาอยู่ให้จักบาท บักดอนใหญ่ ครับเดี๋ยวบักดอนใหญ่กำลังลงรถอยู่นะครับ เริ่มเริ่มคึกคักแน่นะครับ ต่อราคาก็อ่อนอ่อนนะครับ ควายงามสาวหน่อยมันเปิดสามหมื่น สาวหน่อยสูงร้อยสี่สิบบวกคนนี้ เปิดมาสามหมื่น ยังวันมีคนต่ออยู่นะครับ บักดอนกำลังลงรถนะครับ อืม สูงร้อยสามสิบบวกนะครับร้อยสามห้า เปิดมาเศร้าเจ็ด จะได้จังหวะบักดอนนะครับ เปิดมาเศร้าเจ็ดนั่นนะ อืม ลงมาเศร้าหาแล้วนะครับ เสียหายจักบาทนะ อืม
เอาได้ครับตอนนี้นะฮะ เออแพงก็ยังซื้อ เนาะ เขากูซื้อมาแพงคือกัน จะซื้อซื้อ เมื่อยังบ่ขายตัวเนี้ย
โอ้เวียดนามให้ร้อยสองหมื่น แพง <laughs> แพง ห่างว่าแพง นะ หมื่นอย่างมาสั่นคำแรกนะครับ สูงร้อยสามหาอ้วนๆใหญ่ๆนะครับเวียดนามให้หลักหมื่นนะครับ คือ หมื่น หมื่นอย่างว่าสั่น ตัวละสามหมื่นนะครับร้อยนี่แต่เก่าสามหมื่นห้า ร้อยสามหมื่นห้าหมื่นนี้เวียดนามให้หมื่นอย่างว่าซั่น บักผู้ ขึ้นมาเศร้าหาเนาะ เนาะเพิ่นได้กันแล้วบ่
เดือนผมก็บ่ฮู้ครับผม ผมก็ซื้อมากัน ผมซื้อมาเศร้ากว่าหรอกงัวควายนี่ นะฮะให้เต็มที่ ปล่อยกันมันลบหลาย สามสี่พันมันก็บ่กล้า โอ้ รูปสามสี่พันผมก็รูปลงใน รูปหลักร้อยผมบุบ รูปหลักพันผมก็รูปถ้ารูปสองพันสามพันผมก็คือบ่รูป เอาไปก่อน เขาให้เอาสอง
ใหญ่ๆนะครับ คุณนะ
เออบ่เอาก็สร้าง บอกก็ไว้ก่อนเขาแก่
บักดอนก็ยัง อยู่สองหมื่นสี่สองหมื่นห้าอยู่นะครับ
ตัวเดียวเลยบอก ตัวเดียว ขายแล้วตัว
สองหมื่นห้า
บ่ได้ขายหมด
ไก่สิจบกันบ่เนี่ยบักดอน มันบ่มันบ่อ้วนเหมือนใดนะครับ มันจะจอยหนึ่ง ผอมๆ นะครับเต็มที่ก็ให้สองหมื่นน้อยๆนะ ลงมาเศร้าหาแล้วนะครับ ครับควายร้อยสามหมื่น นะครับ ควายน้อยก็ยังได้ นะครับควายขนาดกลางๆก็ยังขึ้นแตะหมื่น <laughs> แต่ว่าควายใหญ่ ควายใหญ่หลอดสองหมื่นโอ้ยนะครับ ควายใหญ่แบบว่า นะครับอ่อนละหวยด้วยแรงนะครับควายใหญ่นะครับ ควายน้อยได้เปรียบช่วงนี้นะครับ <laughs> ไปต่อไปได้มันจอยนะครับ มันจอย